ไข่ฟองเดียวเลยทำอะไรดี ข้าวเช้าแบบง่ายอย่างง่ายนะคะ
นี่เรามากินหอยกันนะคะ
นี่เหมือนมะม่วงเลยอ่ะทุกคน
เป็นลังก็ลังละห้าพันเยนเดี๋ยวจะมาแนะนำเครื่องปรุงภาษาไทยนะคะ เครื่องปรุง
ไว้เลยถ้าพ่อแม่มาจะพามา
สวัสดีค่ะสวัสดีจากบ้านคามาตะนะคะ พวกเราอยู่ที่จังหวัดยามางาตะนะคะ ภาคโทโฮกุของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยก็ตื่นแต่เช้านะคะ ออกไปตัดหญ้าทำสวนนะคะ แล้วก็เราจะออกไปเที่ยวกันค่ะ ก็เลยออกไปทำตั้งแต่ยังไม่ร้อนนะคะ พอเสร็จก็เข้ามาเข้าครัวค่ะ ทำกับข้าวนะคะ หาอะไรทำง่ายๆนะคะ ให้พ่อกับลูกกินแต่เช้าค่ะ
เข้าบ้านมาไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ก็นี่มีขนมปังฝรั่งเศสอยู่นะคะ แล้วก็มีไข่ฟองเดียวเลยทำอะไรดี เอามาเลยน้ำมันมะกอกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ไข่ขนมปัง แล้วก็อบมันฝรั่งในหม้ออบลมร้อนนะคะ ให้พ่อกับลูกอยู่ แบบกินรีบๆเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เกลือกับผงกระเทียมลงไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติให้ดูน่ากินนะคะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ข้าวเช้าแบบง่ายอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้างนอกกันนะคะ ตอนเที่ยงนะ ตอนเช้ากินง่ายๆกันนะคะ
ป๊าป๊าพามากินหอยนะคะ หอย หอยนางรมนะ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าไปท่าเรือไปเอาปลาอยู่ ให้รอก่อน กำลังหาที่ใหม่ เราอยู่ที่ซากาตะนะคะ เป็นเมืองหนึ่งในจังหวัดยามางาตะ ในเมืองในในเขตยามางาตะนะคะ ขับรถมาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ มากินหอย มากินหอยนางรม ที่นี่ก็จะมีบ้านเก่าเยอะนะคะ บ้านแบบ บ้านแบบญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนดี อากาศร้อนดีอยู่นะคะ เดี๋ยวพาเดินดูแป๊บหนึ่ง ขับรถมาก็เมื่อยขา ดูที่ทิ้งขยะของที่นี่นะคะ โกมิสเตชันนะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะ ที่มีเน็ตก็เพราะว่าป้องกันแบบพวกกาอะไรอย่างงี้มาจิกถุงขยะนะคะ ร้อน ตอนแรกมาตาม จี พี เอส ใช่ไหม แล้วทีนี้แบบทำไมมาแล้วมันอยู่ตรงสถานีตำรวจปะปาปะปาใส่ชื่อถูกไหม ก็มาไม่ผิดนะคะ รู้สึกว่าข้าวที่นี่จะเหลืองเร็วกว่าแถวบ้านนะคะ แล้วก็คือใบไม้เนี่ย ต้นแปะก๊วยนี่ก็คือเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว นี่เรามากินหอยกันนะคะ あ、今日は何個？どれ？
気になるものはありますか？
とか？
毛ガニ。毛ガニもすぐ食べれるよ。
とか？あ、今日いらない？いる？今食べる。三つ取って、三つ。うん。あ、はい。ซื้ออันนี้มาด้วยนะคะ เป็นซาชิมิสามแพ็ค แล้วก็อันนี้เป็นหอยนะคะ ตัวใหญ่ๆ คนญี่ปุ่นก็จะกินกับมะนาว แล้วก็มาราดซอสเปรี้ยวอะไรต่างๆไปนะคะ
เราก็ขับรถมาจากบ้านประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าอยากกินหอยค่ะ มาแล้วกินได้เยอะไหมไม่เลยนะคะ ก็กินได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ที่ซากาตะนะคะก็จะมีราเมงนะคะที่ขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็ร้านข้างๆก็จะเป็นร้านมากุโระด้งนะคะ เป็นปลาทูน่าข้าวหน้าปลาทูน่าค่ะ แต่ว่าพวกเราไม่อยากกินนะคะ ก็มากินหอยแทนนะคะ เห็นสองพ่อลูกหน้าตาสดใสมีความสุขนั้นก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะกับการขับรถมาไกลๆ
เขาก็จะมีเป็นซอสพริกให้นะคะ ทาบาสโก
ハラペーニョ。
แล้วก็มีพริกให้ มีเป็นน้ำส้ม ซอสน้ำส้ม แล้วก็เป็นโชยุให้นะคะ
いや、頼む、三つじゃないの。
อืม ราดด้วยซอสน้ำส้มนะคะ
いや。
ガチャが違う、わかんない。
うん
小祝い。
こういう具合ってどういう意味？
牧場、岩手
あ、牧場ね。
の行ったところ、行ったことある場所。
あ、岩手ね、そこね。うん、覚えてる。
僕も。
温めた。
じゃあ行こうか。
温めた。
ก่อนจะกลับบ้านนะคะ พวกเราก็นึกขึ้นได้นะคะว่ามันมีร้านไอศกรีมนะคะ ที่เคยออกรายการทีวีนะคะ ก็คือร้าน Baby Choo Choo นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่เราไปกินข้าวเมื่อกี้นะคะ ขับรถมาประมาณ สี่ นาทีนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ อาเกียวก็เลยโชคดีไปนะคะ ร้านนี้ก็คือแบบน่ารักมากๆ แล้วก็พนักงานก็บริการดีมากๆเลยค่ะ ไอศกรีมก็อร่อยด้วยมีหลากหลายด้วยค่ะ บรรยากาศในร้านก็คือน่ารักจริงๆค่ะ วันนี้ก็คืออากาศร้อนแดดดีจริงๆเลยค่ะ ตอนลงมานะคะ ก็ถามป๊าป๊าจะลงมาไหมนะคะ ดูไปดูมาไม่ต้องลงดีกว่า เพราะว่าถ้าลงมาแล้วเป็นลมเป็นแล้งไปจะหนักกว่าเดิมนะคะ ก็เลยให้รอที่รถนะคะ
เจ้าของร้านบอกให้ถ่ายรูปได้นะคะนี่
แล้วก็ที่นี่นะคะน่ารักมากคือพนักงานเขาตกแต่งไอศกรีมเสร็จเขาถามเราว่าถ่ายรูปไหมนะคะ
ありがとうございます
เขาก็ให้เราถ่ายรูปนะคะ
แล้วก็จะให้
แล้วเขาถึงจะยกออกมาให้เราข้างนอกนะคะ เพราะว่าเขากลัวมันละลายนะคะทุกคน
はい。お気をつけてお待ちください。
ありがとうございます。
はーい。
かわいい。ちょっと待ってね。母ちゃん、あれ開けてね。ちょっと持ってて。ダメ。このままでいい。
あと、あとコーンです。お気をつけてお待ちになってください。
はい。はい。ありがとうございます。かわいい。
ありがとうございます。
ありがとうございます。น่ารักมาก
ตั้งแต่ป๊าป๊าเริ่มป่วยนะคะ แนนก็จะเป็นคนขับรถนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศข้างทางมาให้ดูเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเวลาไปไหนก็จะถ่ายวิวถ่ายอะไรมาให้ดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพวกเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยค่ะ ก็อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งออกไปทีนึงหรือว่าสองอาทิตย์แล้วแต่อาการของป๊าป๊านะคะ แล้วก็แนนต้องดูแลป๊าป๊าเยอะกว่าเดิมค่ะ
มา มาเข้าห้องน้ำแวะเข้าห้องน้ำที่ซังไงซังไงนะคะ ตอนนี้อากาศดีนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ น่ารักจังเลยค่ะตรงเนี้ยดูดิ จะทันสมัยจะโบราณโบราณอะไร เอ้า ตอนแรกว่าจะไม่ลง ทำไมรีบวิ่งไปตรงที่มีไอศกรีมขาย เอ้า ร้านปิดพอดี
ねえ、足めっちゃ痛いんだけど、正座してから立った時に怖い。
น่าสงสารได้จิบวชิออกมาข้างนอกต้องติดแผลไว้อย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังมีน้ำไหลออกอยู่ เต็มแล้วเนี่ย
ใช่มัสกัตโต แพ็คละเก้าร้อยบาทเก้าร้อยเยน
そう、好きで。
เป็นลังก็ลังละห้าพันเยน แบบนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ สี่พันแปดร้อยห้าพันเยน แต่ว่าเราไม่กินนะคะเนี่ย อุ้ยตกใจนึกว่ามีมะม่วง อะไรอะเหมือนมะม่วงเลยอะこれ何？ちょっと見たことないけど。มีหมดลูกพลัมลูกพรุน あー、これ何？ケル、ケルジチャパン？何？聞いたことない、見たことない。นี่เหมือนมะม่วงเลยอ่ะทุกคนตกใจนึกว่าเป็นมะม่วง แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆลูกพลัมลูกพรุนหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองซื้อไปกินดูนะคะ ห้าร้อยเยน
うん。これは
สโมกุ หนึ่งฟอง ร้อยแปดสิบห้าเยน เอาตัว
うん。じゃあ、
มาแวะกินราเมงนะคะ มันมาถึงค่ำแล้วมันเหนื่อยนะ ป๊าป๊าก็เลยบอกไปแวะกินราเมงดีกว่า ไหนๆก็ได้ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะมาแนะนำเครื่องปรุงภาษาไทยนะคะ เครื่องปรุงญี่ปุ่นภาษาไทยนะคะ อ่ะ
พริกไทยพริก ผง น้ำส้ม น้ำมันพริก โชยุ
เก่งจังเลย อ่ะมวยเกมวยเก
พริกไทย พริกป่น น้ำส้ม น้ำมันส้ม
น้ำมันพริก 大丈夫大丈夫。
น้ำมันพริก โชยุ
うん、醤油は一番簡単。
はうん。
豚。หมูอ้วน
そうですね。銀座ラーメンから来た。
ยาเนซาวะราเมน
豚骨だともうごつにも。
อันนี้เป็น เอ้า เป็นราเมนซุปกระดูกหมูนะคะ ที่ฉันชอบมาก อร่อยเข้มข้นมากนะคะ มันๆนัวๆ อร่อยมาก อันนี้นะคะป๊าป๊าคือจากที่เคยดูในตอนที่ไปตรวจสุขภาพอะเขาก็จะเขียนไว้นะคะว่าถ้ากินถ้าในสำหรับคนที่ลดเค็มเนี่ยแล้วอยากกินอยากกินราเมนอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะแบบอยากกินน้ำซุปนะคะป๊าป๊าเขาก็เลยชอบสั่งไอ้ที่เป็นแบบเอาเส้นแล้วก็เอามาจุ่มกินแทนนะคะ ไม่ต้องซดน้ำซุปนะคะ แล้วก็มีคนมาขโมยขิงแม่ไปคือน้ำซุปเขาแบบเข้มข้นอร่อยมากค่ะ คิดว่าพ่อแม่ คิดว่าถูกปากคนไทยแน่นะคะ ดู คิดไว้เลยถ้าพ่อแม่มาจะพามากินนะ ปกติคิดว่าจะไม่พาเพื่อนมากินราเมงญี่ปุ่นหรอก แต่ว่าร้านนี้คืออร่อยจริง เดี๋ยวจะพาพ่อแม่มากินนะคะ ถ้าพ่อแม่มา อืมน้ำร้อนแบบ
竜上海にいる。
เต็มที่แล้ว อยากกินเส้นแล้วใช่ไหม ก็จะเอาคาเรมิโซะนะคะ ก็จะมีพริก มิโซะแล้วก็กระเทียม
竜の目探してったけど、
เนี่ย อันนี้คือแบบอร่อยมาก
竜の目。
มาใส่ รสชาติมันก็จะเปลี่ยน จากซุปนุ่มนวลเมื่อกี้ก็จะแบบเข้มข้นขึ้นนะคะ อืม